สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเราจะมานำสเสนอส่วนวัฒนธรรมเสี่ยงขวนสู่ท่านฟังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้อนั้นเสิญท่านฟังพร้อมกันเลยอยู่ในส่วนวัฒนธรรมแห่งนี้มีหูปันเทวหูปางต่างๆประมาณ3้0หอยกว่าองค์ซึ่งบรรดาบ หูปันต่างๆที่สร้างขึ้นล้วนแต่ซื้อเทิงความไม้ความสํำคัญการผัวพันกับพุทธศาสนาอย่างประส้มกลมเกลียวทรงแส้งห้เห็นถังศาสนาพุทธหินดูการประสูตรตัดสหูและปรินิพานข้องส้มเด็ดพระสัมมาส้มพุทธเจ้าหูปันทรงแสงงห้เห็นผมเทพบาปบุญ ุนโทษการเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์พร้อมนี้ยังมีพระเทวไลปางพระพุทธเจ้าปรินิพานภายร่างสเสด็จแสดงรมเป็นเวลา45ปีคือแต่อายุ35สิบห้าปีถึงแปสิปีพระองค์ได้สละเรื่องส่วนตัวทั้งหมดเพื่อความสั้นติสุขของโลกจนท่ง มือขึ้นสิบห้าคำเดือนหกพระซัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดับขั้นเข้าสู่ปรินีผานหูปันนี้ทืว่วาเด่นที่สุดเหนือส่วนแห่งนี้นอกจากนี้ยังมีพระการหลือเอินกันวานาลกสวรรค์ลือบางตำนานก็เอินวาหลาหูอาป้า พาการมีหน้าที่ควบคุมเวลาข้องสรรพสิ่งในโลกโดยทุกสิ่งอย่างต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโดยมีซ้มสั้นคือนรกเทวาพิพภและนาคาพิพภอยู่เบื้องลุมคือลาหูอาปากเป็นประตูเดินทางไปสูสวรรค์ 7, สันเจส่วนอยู่ถึงสุด มีตนม้นไม้มณีโครจำลงองยูซามงาที่มีความไม้แตกต่างกันออกไปซึ่งเป็นปฏิมากรรมที่โดดเด่นที่สุดปัจจุบันส่วนวัฒนธรรมเสียงขวรได้มีการพัฒนาหลายสิ่งหลายย่างบบวายจะเป็นสภาพแวดล้อมประตูโค้งยาทางเข้ากำแพงลวดลายวัด ธนธรรมภายในส่วนทางเบตงอ้อมหอบส่วนเวทีแสดงบอลลิ่นสำหรับเด็กหานค่ายเครืองทีละหนึกจุดสมถิวทัดแคมข้องส่วนไม้ประดับและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ปินอ้อมทั้งหมดนี้เมนเพื่อเป็นการบริการตอนหับแคกที่มาเทียวสมแล้วยากกลับมาเทียวอีกตืม สิ่งสำคัญสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าวยังเป็นที่เขาลพบูชาและเป็นที่น่าสนเจรสำหรับนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศมุ่นเวียนเข้ามาเที่ยวสมศึกษาห้าความหูเปรียบเมื่อเป็นห้องสมุดเยอที่เตาโหมหงห,หอยวัฒนธรรมทางด้านศาสนาที่อัศจรรย์ปฏติมากรรมที่งดงามและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างลากหลไว้ต้นหับนักท่องเที่ยว เพื่อมาศึกษาคนควา้าความลี้ลับของสถานที่แห่งนี้ผ่านไปนั้นทานได้หับฟังเกี่ยวกับส่วนวัฒนธรรมเสียงขวรข้อขอบใจข้อมูลจ้าข่าวสั้นประเทศลาวในะคลิปต่อตไปพวกเขาจะมานำสนเสนอความหู้และข้อมูลดีๆอื่นสุทานฟังอีกวางว่า่านจะติดตามหับฟังนำกันเนาะ ข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันเมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไล k e like, กดแชร์และกดกระดิ่งให้ซ้ำต่อดเด้อท่านจึงจะได้ฮับความหูและข้อมูลดีๆจากพวกเฮาเป็นประจำแล้วพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี